รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึง100 ปี เพื่อเรียกเกรดและคะแนนจากครูในขณะที่รับชม
ขั้นตอนการทำโครงงานการออกแบบโดยทั่วไปมี 6 ขั้นตอนหลัก ได้แก่ 1. กำหนดปัญหาและวัตถุประสงค์ ระบุปัญหาหรือความต้องการที่ต้องการแก้ไข กำหนดขอบเขตของโครงงาน ตั้งวัตถุประสงค์ของการออกแบบ ขั้นตอนที่ 2 ศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เช่น งานออกแบบที่คล้ายกัน เทรนด์ วัสดุ เทคโนโลยี 3. สร้างแนวคิดและร่างแบบ คิดแนวคิดเบื้องต้นและสร้างภาพร่าง พัฒนาไอเดียหลาย ๆ แบบเพื่อเปรียบเทียบ คัดเลือกแนวคิดที่เหมาะสมที่สุด
4. ออกแบบและพัฒนาโมเดล สร้างแบบจำลอง ทดลองปรับปรุงให้ตรงกับเป้าหมายของโครงงาน
5. ทดสอบและปรับปรุง ทดลองการใช้งานเพื่อดูข้อดี ข้อเสีย ปรับฟีดแบ็กจากผู้ใช้หรือผู้เชี่ยวชาญ ปรับปรุงการออกแบบให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 6. นำเสนอและสรุปผล สรุปผลโครงงานและนำเสนอแนวทางการออกแบบ จัดทำรายงานหรือสื่อสำหรับนำเสนอ ประเมินผลลัพธ์ว่าตรงเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ การวัดอัตราส่วนผิดพลาดทำให้ไม้มีขนาดเล็กกว่าขาเหล็กที่ทำไว้ วิธีการแก้ไขคือนำไม้มาวัดขนาดใหม่เพื่อให้พอดีกับสัดส่วน 2. การไม่คุ้นเคยกับเครื่องมือทำให้ทำงานลำบาก วิธีการแก้ไขคือขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีความรู้ ใช้ไฟแรงเกินไปในการเชื่อมเหล็กทำให้เหล็กร้อนจนไม่ติดกัน วิธีการแก้ไขคือนำเครื่องขัดเหล็กมาขัดเหล็กให้เรียบดังเดิม และนำมาเชื่อมให้ติดกันอีกครั้ง